ณวัฒน์งัดหลักฐานตอบโต้หลังโดนเอ๋ปารีณาด่าเป็นคนน่าสมเพช เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ณวัฒน์อิสรไกรศีลพิธีกรคนดังที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพราะป่วยโควิดได้โพสต์ตอบโต้เอ๋ปารีณาโดยระบุว่ากราบเรียนท่านปารีณาไกรคุปต์สสพลังประชารัฐผมได้แนบเอกสารมาดังนี้ หนึ่ง รูปท่านเพื่อเป็นการยืนยันด้วยภาพว่าผมหมายถึงบุคคลใด สอง ใบรับรองแพทย์การรักษาพร้อมขีดเส้นใต้สีแดงเน้นอาการวิกฤตในชีวิตของผมตามที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงตัวผมว่าเป็นคนน่าสมเพชฟังแล้วแลดูด้อยค่าและอีกมากมายตามที่ท่านสสสัมภาษณ์จึงอยากเรียนข้อมูลที่ถูกต้องตามใบรับรองแพทย์นี้ให้กับท่านสสปารีณาโดยความเคารพท่านสสอย่างสูงลงชื่อณวัฒน์อิสรไกรศีล ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ